เพื่อนๆคนไหนที่เคยรู้สึกว่าได้รับมอบหมายให้ทำงานเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมเงินเดือนไม่ยอมขึ้นให้สักทีเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับความคิดนี้ครับจริงๆแล้วสำหรับพี่เองครับในฐานะของเจ้าของกิจการแล้วกันนะครับมันต้องแบ่งเป็นสองกรณีนะครับกรณีแรกเนี่ยก็คือว่าเราอะทำงานเต็มที่เต็มเวลาแล้วหมายความว่าโอเคในระยะเวลาที่เราทำงานอันนี้มันเป็น full time ในการทำงานแล้วแล้วถูกมอบหมายให้ทำงานเพิ่มโดยที่อาจจะต้องมากินเวลาส่วนตัวนะครับอาจจะต้องเมททำงานเยอะมากกว่าปกติแล้วองค์กรเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์ตอบแทนให้ถ้าเป็นในกรณีนั้นมันคงไม่ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าในอีกมุมนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่งานที่เราได้รับมอบหมายในรอบแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เต็มมันยังไม่ได้ full time เราลองภาพนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาองค์กรจ้างพนักงานมาถูกไหมครับโอเคถึงแม้ว่ามันจะมี เจ ดี มันจะมี job คุมก็ตามครับแต่ไงก็ตามครับระยะเวลาการทำงานนะครับมันก็คือแปดชั่วโมงทำงานนะครับหรือว่าตามที่เราตกลงกับองค์กรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังมี cap เหลือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังมีเวลาเหลือมันก็น่าจะไม่แปลกไม่ใช่เหรอครับถ้าเกิดว่าองค์กรเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมงานเข้ามาให้เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่าเพื่อเพื่อให้ต้นทุนในการทำงานขององค์กรเนี่ยมันไม่สูงเกินจริงไปเพราะฉะนั้นจริงแล้วก็คงต้องแฟร์ทั้งสองด้านนะครับถ้าเกิดว่ามันเกินกว่าอย่างจริงจังอันนี้แน่นอนครับนายจ้างก็ควรจะต้องมีผลตอบแทนให้อย่างเหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับงานเพิ่มเพราะว่างานที่เราทำแบบมันยังไม่เต็มเวลาก็อาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายจ้างด้วยเหมือนกันครับแล้วเพื่อนๆเคยเจอแบบไหนกันครับ